พอไหมครับ พ้อเห็ดไคครับ อันนี้ดอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศดอกนี้ พี่น้อง เห็ดไคครับ เห็ดไค ดอกนี้นะครับ โอ้ อยู่ข้างตอเลยครับ นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ ไม่ออกครับ เจาะเก็บไปแล้ว โอ้ ไคไว้ ครับผมน้อง โอ้ ใหญ่ฮะ งามพร้อมครับ ส่ำหน้าคนเลยครับ เริ่มต้นที่สองดอกครับ ป่านี้ เห็ดอื่นบ่มี มีแต่เห็ดไคครับ นี่ครับ เห็ดอีกแล้วครับ เห็ดหยัง เห็ดดินบ่ เห็ดดินบ่พี่น้อง อันนี้มาทางอำเภอส่องดาวนะครับ ภูผาเหล็ก คน เห็ดดอกบ่ทันได้เกิดหลายพี่น้องเนาะ เห็ดดอกบ่ทันเกิดหลาย